วันนี้เป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยครับที่มาลุย Epic Ghost Car ขอบคุณ SPD มากกับแบงค์ปีแล้วก็ฟอนนะที่เนี่ยเราจะไปคือสนามกีฬาร้าง มีผีที่นี่ไหมครับ
เออแล้วใต้บังขาดูไปตรงกลาง
3 2 1 ไป
สวัสดีครับพวกเรา Epic Time มาวันนี้เป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยครับที่มาลุย Epic Ghost Car ปกติพวกผมจะไปกันเองนะขอบคุณ SPD มากกับแบงค์ปีแล้วก็ฟอนนะมาเปิด Epic Ghost Car สำหรับมีแขกรับเชิญในอนาคตนะฮะ
ครับผม
รอเลยครับยูทูบเบอร์หลายคนที่ดูไว้นะครับพวกคุณเป็นคนแรกที่จะไปหาผีกับผม
ครับ โนหนึ่งครับผม
เราวันนี้ครับเราจะไปสถานที่ที่หนึ่งที่แบบอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามีประวัติไหมเดี๋ยวเรามาค่อยเล่าประวัติก่อนว่าตรงนั้นเป็นอะไรแต่บอกกันว่าที่เนี้ยเราจะไปคือสนามกีฬาร้าง
โอ้ย
สะอาดเลยนะ
ชิว ชิวล้างไงสะอาด
สะอาดเลย
ไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่าง
คือรายการนี้มันยังไงอะพี่มันต้องอยู่แต่บนรถเหรอ
รายการเนี้ยจะมีอุปกรณ์ให้ลงไปหาผีกัน
อ๋อแล้วมันโกดคางไงวะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีการขับรถไปไงแล้วก็รถเราเนี่ยระหว่างทางเราจะมีการเปิดกระจกแล้วจะยิงเลเซอร์ออกไปดูมันจะเป็นเครื่องตรวจผีด้วยก็จับผีเข้าไห
เครื่องตรวจผีที่ขึ้นเป็นเส้นๆที่ผมมีไหม
อันนั้นไม่มีฮะอันนั้นมันดูปลอมเลยไม่ได้สั่งมา
เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้ได้ไง
ดูเอาไอ้เหี้ยเข้ามือกล้า
เฮ้ยเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมเผื่อผมเอามาใช้ต่อ
ไม่จริงหรอกพี่
เฮ้ยกล้าพูดอย่างนี้ได้ไง
จริงโคตรจริงเลยแม่งพูดปุ๊บผีมาปั๊บเลย
ผมว่าตอนนี้รายการผีเราเริ่มตลกก่อนไปหาที่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปครับแต่ผมเชื่อว่าคนดูเนี่ย ไม่ต้องใส่ซาวเราใส่แล้วไม่ต้องใส่ซาวเราใส่แล้วเดี๋ยวเราจะมาถามก่อนไม่ว่าจะเป็นไบร์ทแบงค์ฟอนเนี่ยในชีวิตเนี่ยมีเรื่องเจอผีอะไรบ้างผมเชื่อว่าคนดูอยากรู้อ่ะเดี๋ยวแบงค์นะเล่าหน่อยฮะของแบงค์แบงค์ก่อนเลย
คือแต่ก่อนผมเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนชื่อดังจังหวัดนครปฐมคือวันนั้นฮะมันมีประชุมกองไฟตอนกลางคืนอันนี้เจอกับเพื่อน3คนเล่าก่อนว่าก่อนเราจะประชุมกองไฟเนี่ยคือเราไปทำภารกิจมาต่างๆแล้วแบบเข้าฐานแล้วตัวเลอะต้องแยกไปอาบน้ำวันนั้นมันเวลาประมาณสักทุ่มกว่าแล้วเขานัดรวมพลกองประชุมกองไฟเนี่ยประมาณ3 ทุ่มในบริเวณค่ายลูกเสือเนี่ยเขาจะมีที่อาบน้ำรวมผมเนี่ยกับเพื่อนจะเป็นพวกพิเรนไม่อาบพร้อมคนอื่นจะให้คนอื่นไปอาบก่อนเพราะไม่อยากจะแย่งขันกันระหว่างที่ทุกคนกำลังประชุมกองไฟเนี่ยประมาณช่วง2 ทุ่มผมก็แอบมาอาบน้ำกันซึ่งทางเดินระหว่างจุดกองไฟกับห้องน้ำเนี่ยอยู่ห่างประมาณ500 เมตร100 เมตร100 เมตร <laughs> เสียงหลม
ใจเย็นใจเย็น
500 เมตรเนี่ยคือห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่ในป่าเลยนะคือจะมองไม่เห็นจุดรวมพลเลยคือเดินมามันจะเป็นป่ามืดๆแล้ววันนั้นเนี่ยผมก็เลยเดินเข้าไปมันจะมีที่ยืนฉี่ด้านข้างแบบยืนฉี่ลงพื้นเลยผมก็ยืนอยู่กับเพื่อน3 คนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงน้ำเปิดฝักบัว
เฮ้ย
ปากแซบกับเพื่อนมึงอาบน้ำอะไรกันตอนนี้วะ สักพักเสียงน้ำนั้นหายไปผมก็นั่งคิดเฮ้ยเราก็มากัน3 คนเพื่อนๆมันก็รวมตรงนู้นครูวะกลัวถ้าเป็นครูจะไปขอโทษแล้วก็ได้เดินเลี้ยวเข้าไปปรากฏว่าห้องน้ำพื้นแห้งครับ ไม่มีคนเปิดฝักบัว คือผมเดินเช็คเลยนะมันมี6ห้องผมเดินดูเลยสรุปไม่มีใครแบบอาบน้ำเลย ผมก็เลยเดินกับเพื่อนออกมาใจคอไม่ดีแล้วกลัวแล้วอยู่ๆได้ยินเสียงเหมือนคนเอาถุงแก๊ปแบบมาใส่เท้าขยำอย่างเงี้ยแบบถ้ามันเดินมันจะได้ยินเสียงอย่างนั้นเพราะผมได้ยินพวกนั้นแหละเพื่อน3คนมองตาเหมือนรู้ใจแล้วพวกผมก็สับกันไปที่กองค่ายลูกเสือแต่ระหว่างวิ่งเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งมันจะมีเสียงเท้าเกินมาคนหนึ่งก็คือเป็นเสียงใส่ถุงก๊อบแก๊ปนั้นวิ่งตามมา
หูมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันวิ่งติดกันเลยสรุปเราไม่ได้เจอผีอะไรเราได้ยินเสียงถุงนั่นแหละ
ก็คือเพื่อนๆเล่ากันเนี่ยอาจจะยาวน้ำเยอะ แบบไร้สาระโอ้โห
กูขอ3บรรทัดเดี๋ยวกูนับแบบมึงเลยบรรทัดที่1ครับ
ผมนอนอยู่ในห้อง
บรรทัดที่2ครับ
ได้ยินเสียงเคาะประตูแดงมากดังปั้ง
บรรทัดที่3ครับ
ผมวิ่งขึ้นไปเปิดปุ๊บไม่มีใคร
เฮ้ย
เป็นไง สั้นๆแค่นี้พอเรื่องผีอ่ะ
เข้าใจครับ
เลย
ไม่ต้องเล่าอะไรยาวเหมือนมึงแบบโอ้โห
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราใกล้ถึงสถานที่แล้วสถานที่เนี้ยจากที่หากันมาที่เนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่มีประวัติเดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแล้วฮะแต่ว่าที่เนี่ยผมก็ไม่รู้มีประวัติไหมแต่ว่าเหมือนกับว่าน้องว่ามันสนามกีฬาร้างกันทุกคนนะไม่เป็นไรครับเรามี Epic Ghost Car ในการมีเครื่องพิสูจน์ผีกันก็จะรู้ว่าที่เนี่ยมีหรือเปล่าแล้วก็ผู้การเจออะไรก็บอกกันนะฮะ
เขามียาน
เห็นจริงเหรอ
มียาน SpaceX หยอกหยอก ตอนนี้ถึงแล้วครับมันจะมีที่หนึ่งเห็นทีมงานผมมาบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะไปหอพักนักกีฬาก่อน
ไปถึงเราไปพักเลยเหรอ
มันไม่มีใครอยู่
มีนักกีฬาไหม
อันนี้ไม่รู้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเลือกอุปกรณ์กันหลังรถกันเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับมาฮะเรามาเลือกอุปกรณ์ไปพิสูจน์ผีกันครับ
เฮ้ยพี่
ทำไมอ่ะ
อยากใส่เดี่ยวกับผีป่ะเอา
เอ้ยใจเย็นคุณใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไปใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนวะ
เนติเจนเนติรัตนไพบูลย์เป็นคนพูดครับไม่ใช่ผมนะครับผม
โอเคไปครับเดี๋ยวมาเลือกอุปกรณ์ไปอยากได้เครื่องแนวไหนอันนี้เครื่องฟังเสียงแบงค์อยากได้อะไรมาดูมีเครื่องฟังเสียงแล้วก็อันนี้
โกโป
ไม่ใช่ครับ GoPro ครับอันนี้คือเครื่องเทอร์โมมิเตอร์เป็นเครื่องจับความร้อนอ๋อมันตัวโควิดไม่ใช่เหรอไม่ใช่อันนี้จะเป็นแบบเครื่องความร้อน
เนี่ยที่มันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยพี่ที่มันเป็นหุ่นยนต์นะ พี่ต้องแก้ให้ผมก่อน พี่บอก Terminator
Terminator
ช่องนี้เล่นมุกนี้กลับดีกว่าวะ
กูว่ากูเดินกลับดีกว่าไม่น่ากลัวเลย
ไม่ฮาว่ะเฮ้ยอันนี้เขาอยู่อีปิก
อ๋อลืมไปกูเว้ยเพื่อน
และอีกเครื่องหนึ่งครับเครื่องคุยกับผีผมว่าไปต้องคุยกับผีดีกว่า
สอนดูหน่อยพี่ ถ้าอยู่ชั้นสองอาศัยเดี๋ยวได้หมดนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
รอก่อนรอก่อน
ผมให้แบงค์เครื่องนี้
ไม่เอาพี่ผมเลือกเองผมอยากได้แบบอลังการอ่ะ
อันนี้ฟังเสียง
ลองดูลองดู กด
โอ้ยหูจะแตก โอเคผมได้ยินแล้วอันนี้ก็ได้
ใครเอาอีเมลครับทีม
ได้เลย
จริง
ผู้การเขาเห็นอยู่แล้ว พี่จะเอาเลเซอร์นี้ไปฮะ
ไม่แป๊บนึงเก๊ะเยอะแยะมีแค่นี้
ใช่ครับเป็นพ็อป
มีไอ้นี่ไงไอ้นี่โทรจิตอะโทรจิต
อ๋อมีนี่ มีสายสิญจน์อะไรกันผีด้วยเอาไหมน้ำมนต์
เสื่อมหมดแล้วพี่วาง
<laughs> ส่วนผมจะเป็นเลเซอร์อย่างเงี้ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปที่ที่พัก ของนักกีฬาก่อน ไปครับเชิญครับ SPD นำเลยครับผมกลัวครับไปครับนี่ทางเข้านะฮะไปครับ
ต้องไปจัดซะหน่อย ว่าหลังประตูนี้แม่งมีแน่เลยว่ะเข้าไปดูดีกว่าไอ้แบงค์เข้ามาดูเร็ว
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่คุณ
เอาเหรอ
ตรงตามตากล้องไปเลยฮะ
I feel good
ปั๊บปั๊บนี่ฮะ ทุกคน เป็นห้องพัก1 2 3 4เป็นหอร้างนะเดี๋ยวผมจะลองยิงเลเซอร์ดูนะฮะเขาว่าสมมติยิงไปแล้วมีอะไรตัดหน้าไปมีผีนะฮะเดี๋ยวผมลองยิงไปบริเวณ
ดูที่ของแท้เถาเป่า เนี่ยยัง
ไอ้ฟอส
คอชาเลย
ไอ้ฟอส
กูหลอนแล้วเนี่ย
รายการนี้เขาแกล้งแขกแรงอะกลับดีกว่า
ใส่หูฟังกูกดอยู่ด้วยแม่งปังปังปัง
พี่บอกฟอน
กระโดดมาต่อ
บอสแกล้งบอสโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ห้องนะฮะ
ดูตามห้อง
ไปเปิดเลยคนเราอะไปหัวช่องอะ ไป
โอเคครับห้องแรกก่อน ไม่มีอะไร
โอเค โล่งโล่ง
ตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินดูทุกห้องสำรวจกันฮะผมไม่กล้าเข้าทุกห้องนะผมกลัวนะฮะมันมีหลายห้องมากฮะแต่จะลองห้องที่ผู้กันรู้สึกว่า มีสุดนะฮะต้องเชื่อใจน้องนะฮะเพราะว่าผมว่าบางห้องก็เข้าไม่ได้จริงๆจะเอาจากห้องที่แบบผู้กันคิดว่ามีนะฮะ
หนูว่าเบอร์7เลขแรงอยู่นะ ลองไหมหก
โอ้คิดว่า
ไม่6ก็7
7โอเคครับเราได้ห้องที่จะเข้าไปพิสูจน์แล้ว6กับ7นะฮะไป6กับ7กันเลยนะครับตอนนี้
แบ่งไหมแบ่งเป็นสอง กลุ่มไหมกลุ่มละห้อง
ได้
มันจะเข้า
เพราะว่า
เดี๋ยว
มันจะเปิดได้ไหมอ่ะ
ไม่งั้นมันจะแน่นไป
เปิดได้เปิดได้คิดว่าเปิดได้
มันไม่มี
เปิดได้เปิดได้เพื่อเป็นเกียรติเดี๋ยวให้แบงก์กับไปเข้าไปก่อนเลยครับเบอร์6
เบอร์6ใช่ไหมไป
ลองไปถามแล้วมีใครอยู่ที่นี่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแชมป์สอดไปหน่อยนะ
ทำไมมันเหมือนมี homeless เลยวะ ไปเพื่อนเชิญเลยท่าน
มึงเข้าก่อนเดี๋ยว
ไปใส่เดี่ยวเลย
มึงเข้าก่อนเลยอยากใส่เดี่ยวกับผีป่ะ
ท่าน เชื่อผมท่านตัวเปิดเราไม่ต้องเกี่ยงกันเราเข้าพร้อมกันดีกว่า
ไม่แต่กล้องเข้าไปแล้วถอยหลังถ่าย
โอเค
เออ
ฉลาด
อ๋อนี่หอพักนักกีฬา
เฮ้ย ทำไมกูได้ยินเสียง Discord วะ
ได้ยินเหมือนกัน
ของผมเอง
ผีไฮโซ
เดี๋ยวผมไปนั่งสื่อสารตรงนี้นะ
ระวังระวังมันพัง
ขออนุญาตนะครับ
โคตรดังกันเลยนะ
โหลครับโนหนึ่งมาแล้วครับโนหนึ่งมาเยือนแล้วครับน้อนๆ เหมือนไม่มีใครตอบนะ
เฮ้ยคุณได้ยินว่าอะไร
พ่อสิ จริง
เอาละครับไปครับ เขาปวดหรือเปล่า
ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ โหลครับผม ไม่มีแล้วอะ ไม่มีครับไม่มีอาจจะเป็นคลื่นวิทยุก็ได้
คลื่นวิทยุนะฮะอาจจะเป็นไปได้แล้วได้ยินเสียงอะไรไหมฮะในห้องนี้
ยัง
ยืนอย่างนี้แล้วเสียวหลังว่ะเสียวหลังมากเลยอะ
ใช่ยืนคนหลังอะมันจะเสียวๆข้างหลัง ลองห้อง7อะพี่ทิม
ห้อง7จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่แค่รู้สึกว่าเลขมันแรงอยู่นะเบอร์7
ห้อง7อุ้ย
มี
2ขีด3ขีด มันขึ้น ลองส่องได้เจอไหมข้างนอก ตรงไหนพูดกันฝั่งห้อง7ใช่ปะ
ใช่
เต็มเต็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ใช่กำแพงนะเนี่ย ถ้าพื้นมันจะเป็นสี่เหลี่ยมดิ
เดี๋ยว
เนี่ยที่ซอส
เก้าอี้เหรอ
ใช่เหรอ
เก้าอี้ป่ะ
หนูลองนั่งไหม
เออพี่มันแบบเก็บความ
ไม้ไม่น่าเก็บความร้อนปะ หาย
หายเหรอ
ใช่พวกกันนั่งแล้วหายไป
เฮ้ยไปนั่งทับเขาเปล่า
ใช่
นั่งทับเขา
ขึ้นแค่จุดเล็ก
ๆหายไปแล้ว
ไปแล้ว
หายไปแล้วเมื่อกี้มันเหมือน
เขาเดินหนีเลย
นั่ง จริงไหม หายไปแล้ว
ผมว่าในรูเนี่ย
ในรูพี่ลองส่องในรูดิ ผมว่ามีอะกดไม่ติดนะ
กดไม่ติด น่าแต่ข้างบนเนี่ยกดแต่พอลากขึ้น แล้ว คุณคนครับไปถามก็ไม่มีเลยครับมีตอบว่าพ่อคุณสินะฮะตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอลองถามหน่อยเผื่อไปอาจจะเป็นคนเซนส์ใหญ่นะฮะ มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ อ้าว มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ย มึงตาย
ประมาณนั้นนะมึงตายอ่ะทุกคน ได้ยินใช่ป่ะ
ได้ยิน
มึงตายเมื่อกี้
พื้น
อุ้ยตกใจมั้ย
ตกใจไอ้บอส อยากมาดูด้วยใช่ไหมไม่ใช่มันตั้งใจมาแกล้ง
เฮ้ยรอบนี้แม่งเดือดเว้ยครับทีมรู้ไหมพูดว่าไง
พูดว่าอะไร
มึงตาย แล้วก็พูดว่า พ่อมึงสิ
อ๋อเข้าห้องนี้ต่อก่อนเหรอ
เข้าไปก่อนแล้วห้อง6แล้วห้อง7
อ่ะ ไป
ตกใจจริงอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง หารอบๆห้องนี้นะคะ นี่ยังเป็นแบบแอร์ของแบบยุคเก่าอยู่เลย
อับอยู่นะแต่ห้องมันเล็กแคบมากเลย
ใช่ห้องมันเล็กมาก อันนี้น่ากลัว ฟอสส่องข้างบนดิส่องความร้อนไงว่ามันร้อนปะ
ร้อนอยู่นะ
ไม่ร้อนมันไม่แดง
ทั่วมันเนี่ย
โอ้ย โอเคไม่มีทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้น2-3 ขีดเอ้ยแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วอ่ะขึ้นอยู่ ไม่แน่ใจแต่ว่าฟอสไม่เจอนะคะห้องนี้พวกกันไม่รู้สึกใช่ปะ พอเข้ามาแล้วไม่ได้รู้สึกนะคะทุกคน จับได้แบบ1 2อะไรแต่ส่วนมากจะ1นะคะ เดี๋ยวเราไปห้อง7กันฉันว่าห้อง7มันต้องมีอะไรแน่ๆ
โอเคฮะเมื่อกี้ผู้การบอกกับเราว่าห้อง7มีนะมียังไงห้อง7รู้สึกยังไงฮะห้อง7พูดเลย
มันเลขมันน่าจะแรงอยู่
ผู้การต้องลองเข้าไปดู
คณะเดิมเลยครับเข้าไปก่อนกับผมไปโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปห้อง7อีกห้องหนึ่งนะทุกคนนะ
ผมเข้าใจทำไมน้องเขาบอกว่าเลขมันแรงเลข7
ทำไมวะ
ผมเรียนมาศาสตร์พวกนี้ จริงๆมันไม่ใช่7ธรรมดามัน7 7 7 7 7 เลขมันแรงไง
เฮ้ยห้องนี้แรงจริง
มาครับห้องนี้ที่คิดว่ามีนะเดี๋ยวให้น้องไปถามนะฮะว่ามีใครอยู่ในนี้ไหม
เหมือนมีการกระชากหมอนเล่นนะ
มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับผม ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ ปิดเปิดไหม ยังไม่เจอเสียงที่น่าสงสัยได้ไหร่พี่
เออใช่
ยังรู้สึกว่าเป็นเสียงคลื่นสัญญาณ
แต่มันมีนะบางคนอ่ะเป็นแบบอย่างไปหรือแบงค์บางคนอ่ะผีกลัวบางคนจิตแข็งอย่างเงี้ย แต่เราไม่เจอเว้ยเดี๋ยวเราให้อีกเซตหนึ่งเข้ามาดีกว่าแต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหมฮะผมก็ไม่ค่อยเจอฮะส่วนมากแต่ว่า ตกใจหมดเลยไอ้ฟอสมึงเตรียมแกล้งแล้วเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะฮะ มาเดี๋ยวผู้กันพี่ฝากเอาเครื่องไปไปถามหน่อยนะครับถามว่ามีคนอยู่นี่ไหมเพราะพี่กับไปถามไม่มีเดี๋ยวพวกเราจะลองนอกไปครับเซต3คนเข้าไปต่อเลยครับ
เพราะเราเครื่องส่ง คือเตรียมมาจากข้างนอกอะ
สเก็ตสเก็ต
ทำไมผนังมันถึงแบบเป็นรูทุกห้องเลยเนาะ
มันลอยมือมันลอยมือปะ
ใช่มันคือรอยมือ
ใช่มันคือรอยมือ
ห้องนี้อับอับอ่ะ มันอึดอัดอึดอัดปะ
ใช่ใช่ใช่
มีเครื่องก็ใช้สิเราอะส่งอะไรส่งคนทำไม
ไม่เจอเลยครับ
มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ มันเป็น
พูดว่าอะไร
มันเป็นเอาใหม่ได้ไหม มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะบอกหน่อยค่ะ
ปล่อยหน้าอะไรวะ
ข้างหน้าไม่รู้อ่ะมันเป็นเสียงคลื่นมันแทรกเยอะมากเลยอ่ะ
พี่ถามเลย มีผีที่นี่ไหมครับ พูดว่าอะไรนะใช่พูดว่ามีนะ มีนะประมาณเงี้ย
ใช่เสียงหัวเราะที่หนูได้ยิน
แล้วพี่ขอดูความร้อนหน่อย
เห็นด้วยตัวเองไหมห้องนี้มีปะ
ไอ้ห้องนี้มีแต่ว่าเห็นคนมองกระจกแน่เลยเนี้ย
ตรงไหน
ที่หนูถามว่าข้างหลังมีลุงยามอยู่ไหม
ไอ้ตรงอพาร์ตเมนต์นั้น
ไหนคุณตรงไหน
นู่นเงาเห็นกระจกปะ
กระจกที่เปิดไฟอยู่ปะ
เนี่ยกระจกนี่เลยพี่เนี่ย
ไม่มีคน นี่ตรงนี้ตรงนี้ ข้างซ้าย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะได้ไปตึกนั้นกันแน่นอนแต่ตอนนี้เราหอพักนักกีฬาคือไม่มีอะไรฮะเดี๋ยวเรา move กันเลยฮะแล้วผู้กันได้สัมผัสอะไรไหมแถวนี้มีรู้สึกอะไรไหมไม่มีแล้ว
ยังไม่มี
แถวนี้ไม่มีนะฮะแต่จากจะสรุปสถานการณ์ก็คือของไปก็มีคนตอบมา2อย่างของผมเมื่อกี้ก็ที่ถามว่ามีผีไหมตอบมีนะมานะฮะอาจจะเป็นขึ้นปกติหรือแทรกเข้ามาครับเดี๋ยวเราไปที่สนามกีฬาร้างอันใหญ่ของเราเลยครับเดี๋ยวไปกันเลยครับไป มาครับทุกคนเดี๋ยวเรานะฮะจะไปบ้านอันเนี้ยมันไม่รู้ว่าเข้าได้ไหมแต่ผู้กันเจอคุณลุงหรือใครฮะ
มันเงาค่ะอย่างเงี้ยเลย
ตึกนี้ใช่ไหมไอ้ตึกนี้เฟิร์นหันไปดูดิเฟิร์นตึกเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไปกันเลยฮะเดินไปเลย ครับเดี๋ยวเราลุยน้ำมันเข้าไปในตึกร้างนี้นะ
เนี่ยดูมีปลา
อุ้ยพี่เอก
ใครตด
พี่กลัวจนตดแตกครับทุกคน
เอ้ย มันยืนไม่ได้นี่
อ้าว
ขึ้นไปดูบันไดที่ไปขึ้นไปเลย
ไม่ที่เห็นนะเห็นตรงกลางตรงนี้ไง
เอาเนี่ยเราเปิดส่องเนี่ยเครื่องเห็นผีอะลองดูดิ แป๊กนี่เสียงแปลกๆมาไม่เลยเนาะ
ก็นี่ไงถ้าจะยืนก็คือยืนตรงนี้ใช่ปะ
มัน บานที่สอง
บานที่สองนี่เหรอ
บ้านไหน
บานที่สอง
เอาเลยครับ
หรอครับหรอมีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ กล้องสะดุ้ง
แล้วก็แต่ละ
ถ้ามีปลดออกมาด้วยครับโนหนึ่งไม่ได้มาง่ายๆนะครับสถานที่แบบเนี้ย ฮัลโหลครับน้อนๆเหมือนไม่มีอะไม่มีใครตอบ
ไม่มี
ป่ะผู้กันบอกว่าไม่มีแล้ว
ตอนนี้เครื่องจับความร้อนผมก็จับอะไรไม่ได้เลยฮะตรงนี้ไม่ เรามีสิทธิ์ตาฝาดไหม
มีสิทธิ์
โอเคครับน้องอาจจะตาฝาดแล้วทุกคน เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะ นะ เราถ่ายเรียวๆเจอก็เจอไม่เจอคือไม่เจอนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็ออกสถานที่ที่พักของ นักกีฬาแล้วก็คือไปก็ไม่มีอะไรครับก็มีตอนที่บอกมีตอบไปมาสองสามครั้งอาจจะเป็นคลื่นวิทยุนะผมมองว่ามองเป็นคลื่นวิทยุแล้วก็น้องผู้การหรอน้องผู้การเห็นเงาแต่ผมเชื่อว่าน้องอาจจะตาฝาดก็ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะแต่อาจจะเห็นจริงผมก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรากำลังไปที่สนามกีฬาร้างไฮไลท์ของเราแล้วตอนนี้นะครับเราถึงแล้ว
เมื่อกี้ถ้ามีผมว่าต้องออกมาละพี่เพราะว่าใครๆก็อยากเจอโนนหนึ่ง
จริงเพราะเมื่อกี้ไปพูดเลยโนนหนึ่งมาแล้วแล้วก็ตอบว่าพ่อ
แต่อันนี้คือตอนกลางวันอ่ะเขาขึ้นไปมาแล้วข้างบนอ่ะมันจะมีห้องนึงอ่ะที่มันน่ากลัวมาก
ทั้งที่กลางวันยังน่ากลัว
ใช่อยู่ดีๆแบบว่าหน้าต่างปิดปึกอย่างเงี้ยแล้วคือทุกคนสะดุ้งหมดเลยแต่ว่าแบบอาจจะเป็นลมแต่ว่ามันจังหวะมันพอดีเป๊ะมากมากเกินไป
เรา
ต้องลองไปดู
กีฬาร้างของจริงแล้ว
นี่คือที่สุดท้ายไหม
ใช่ครับที่สุดท้ายแล้วมันจะขายไปเรื่อยๆเลย
ใส่เดียวเลย
โอเคครับตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วนะทุกคนนะ
อันนี้น่าจะเป็นสโมสรเก่าใช่ไหมพี่
เฮ้ยระวังระวังตกนะระวังตกนะ นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าสระว่ายน้ำร้างแล้วนะคุณตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะให้ไปถามตรงนี้มีฮะแล้วก็ใครใช้อุปกรณ์เจออะไรก็บอกเลยนะฮะไปถามเลยครับ
ผมลงไปถามในน้ำเลยพี่มันต้องมีการเชื่อมต่ออะไรกันสักอย่างนี่ต้องลงไปในน้ำเลย
เออนี่ไงนี่ไง มีอุ๊ยอะไรเต็มเลยอะทุกคนครับผมเห็นอะไรเนี่ยเต็มเลยอะ มันเป็นแบบขึ้นในน้ำแดงๆอะเต็มเลย
ผมว่าเราอาจจะได้เจออะไรบางอย่างจากการคุยกันผ่านน้ำนะเหมือนน้ำเป็นตัวเชื่อมต่อทุกอย่าง ฮัลโหลครับ มีใครอยู่เคย เสียชีวิตที่นี่ไหมครับ มีใครเคยจมน้ำตายไหมครับที่นี่ เคยมีคน เสียชีวิตที่นี่ไหม ในสระน้ำแห่งนี้ เฮ้ย มี ได้ยิน
จริงๆครับมีคนตอบมาว่ามีนะเมื่อกี้ผมได้ยินชัดเลย
ฮัลโหลครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ เขาไม่ตอบเรานี่นะฮะเป็นไงได้ผลจริงด้วย เอาน้ำเชื่อมต่อในการติดต่อกับวิญญาณ
ผมอยากจะลงไปถามเหมือนกันพอไปบอกมันสื่อนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปถามนะฮะโอเคครับถือหน่อยครับคือเมื่อกี้ผมได้ยินชัดเจนตอนที่ไปถามมีไหมมีนะฮะ
ลื่นมาก
ค่อยๆนะ
อ่ะให้พี่เอกครับ
ผมจะลองถามดูบ้างนะฮะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับที่เสียชีวิต
พี่ผมว่าการสื่อสารไม่พอต้องนอน
โอ้ยนั่นก็โหดไปเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับ
เฮ้ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงตอบมาแล้ว
ผู้หญิงได้ยินชัดๆเลย
ได้ยิน
ไอ้ผู้การรู้สึกอะไรบ้างในสารนี้
มองไม่เห็นอะไรเลยพี่ตอนนี้ปวดหัวมาก
แสงแยงตา
ปวดหัวเพราะ
ไม่รู้มันปวดหัวเฉย
ๆแต่เมื่อกี้ไปผมผู้หญิงครับเขาพูด เนี่ยได้ยินกันหมดเลยผู้หญิงพูดพร้อมกันเลยตรงไหนจมตรงไหน เสียชีวิตตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ ผมได้ยิน
ใช่ไหม
ตรงนี้ ตรงนี้
ผมไม่รู้นะเพราะว่าตรงนี้เราไม่รู้มีประวัติอะไรไหมแต่ลองถามว่ามีเสียชีวิตเพราะว่าเราไม่รู้นะว่ามีคนเคยเสียชีวิตตรงนี้ไหมอะไรไหมนะก็เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันต่อนะครับก็ได้ยินกันชัดๆเลยไม่มีเฟกนะครับก็คือพูดตรงๆเลย
มองใต้หว่างขาดูก่อน
ไม่กล้าดู
ลองดิลองดิ ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวผมนับ3 2 1ไป
ตอนนี้มันเป็นแบบว่าที่ร้างๆฮะตอนนี้ผมก็สัญญาณมันมีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะเนี่ยดูดิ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 
เดี๋ยวเราจะ
ขนลุกจริงเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย พื้นถล่ม
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
ใจเย็น
ดังเนี้ย
เหรอไปดูดิ
จริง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 
อ่า
อะไรเหรอ
แล้วก็ต้นนี้แหละที่หันมาเห็นเมื่อกี้อ่ะ
มีหุ่นนะฮะทุกคนหุ่นเหรอ หุ่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีหุ่นเหรอ
ไปอย่าไปจับอย่าไปจับ
ดู
ไปอย่าจับนะ
ดูเฉย